ย่างเข้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งความตื่น ใจสดชื่นเห็นจริงสิ่งทั้งหลาย เดินทางธรรมอย่างสงบไม่หลงวาย มีสติเป็นแสงฉายนำทางตน
ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ ให้สดใสยิ่งกว่าเดิม เพิ่มเติมคือหล่อสวย ความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมี ร่างกายให้แข็งแรงให้มีแห้งตีกลองเป่าปี พบสุขสวัสดีในทุกที่ที่เจ้าไป ในทุกที่ให้มี แหง สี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 สวัสดีมีแก่เจ้าทุกชนเผ่าที่มาท่านได้มาสุขสำราญฟ้อนนำกันอยู่จอยจอยทั้งนายหอยและนายหัวทั้งผัวเขาและเมียคอยสาวสำน้อยผู้คอยหาผู้บ่าวมาคอยลำฟ้อนนอนขอคำอวยพรว่าไม่เออขวัญเฮย ไม่เออขวัญเฮย ไม่เออขวัญเฮย ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ให้สดใสยิ่งกว่าเดิม เพิ่มเติมคือหล่อสวยความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ร่างกายให้แข็งแรงให้มีแห้งตีกลองเป่าปี พบสุขสวัสดีในทุกที่ที่เจ้าไป ในทุกที่ให้มี แห้ง มาสรีสรีสี มาสรีสวัสดีมีแก่เจ้าทุกชนเผ่าที่มาทานได้มาสุขสำราญฟอนนำกันอยู่จอยจอยทั้งนายหอยและนายหัวทั้งพวกเขาและเมียคอยสาวซ้ำน้อยผู้คอยหาผู้เบามาคอยลำฟอนอ่อนขอคำอวยพรมาหามาเยอะขวัญเฮย มาเยอะขวัญเฮย มาเยอะขวัญเฮยมาเยอะขวัญเฮย ปีใหม่เริ่มต้นใหม่ ให้สดใสยิ่งกว่าเดิม เพิ่มเติมคือหล่อสวย ความร่ำรวยเป็นเศรษฐี ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนี ร่างกายให้แข็งแรงให้มีแห้งตีกลองเป่าปี พบสุขสวัสดีในทุกที่ที่เจ้าไป ในทุกที่ให้มี แห้ง
ขอโชคลาภวาสนาจงมีแก่ทุกท่าน สุขสวัสดีมีโชคต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันทุกท่านนะครับ รายการส่องฟ้าคว้าดาว ทุกก่อนคืนวันหวยออก วันศุกร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาดูดวงยามบอกเรื่องราวอะไรยังไงบ้าง ทั้งรัฐบาลไทยและรัฐบาลลาวนะครับ ไทยลาวพี่น้องกัน แล้วท่านที่มีปฏิทิน จี พี เอส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็สิ้นสุดเรื่องเกี่ยวกับดวงดาว โดยเฉพาะดาวที่โคจรในราศีจักรนะครับ ก็จะเปลี่ยนถ่ายไป แต่เรื่องของตำราในนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นในนี้ถ้าท่านอยากจะศึกษาวิชาดวงยาม ยานทิพย์ย่อๆ รวบรวมไว้ให้ทั้งหมดแล้วก็เอาขึ้นมาอ่านอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่เรื่องของการบันทึกเหตุการณ์ที่ดวงดาวต่างๆบอกผ่านไปแล้ว แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาท่านได้คุ้มค่าหรือยังพิจารณานะครับ แล้วก็เออเหมือนที่คุณอนุรักษ์ว่า จับแต่ตัวเนี้ยไปที่ไหน ไปฮานอยไปลาว สามตัวไม่เอาเล่นสี่ตัวเลย เว็บประเภทสี่ตัวบล็อกเราหมดเลย แล้วก็เว็บทั่วไป บางเว็บก็หาย แต่บางเว็บทำเรื่องอั้นไว้แล้ว แล้วก็ให้งบจำกัดเป็นบางเว็บ เป็นอย่างนั้นนะ เอาละเมื่อหลายคนมีความรู้ความสามารถในเรื่องพวกนี้ก็เอาไปใช้ในการเป็นที่ปรึกษาให้ผู้คนช่วยเหลือผู้คนด้วยนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์หลักนะ การจะเสี่ยงโชคหาอยู่หากินดูวิถีดาวว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอามาใช้ในธุรกิจของตัวเองเนี่ย มันก็อยู่แค่ตัวเองครอบครัวแค่นั้น แต่ถ้าได้ช่วยเหลือบุคคลอื่นด้วยความรู้ความสามารถที่ตัวเองมี อันเกิดจากการเรียน การฝึก แล้วก็การพิสูจน์ผล ก็ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อนะครับ เพราะว่าเราทำประโยชน์เพื่อตัวเองเนี่ย มันก็ได้แค่สิ้นลม แต่ถ้าทำเพื่อสังคมชั่วฟ้าดินสลาย ปีใหม่ผ่านมาเริ่มใช้เล่มใหม่นะครับ แล้วเล่มใหม่ก็ทำคลิปวิธีใช้ให้แล้วสำหรับท่านที่มี เป็นครั้งแรก ส่วนท่านที่มีแล้ว เจ็ด เล่ม นี่คือเล่มที่เจ็ด ก็มีความชำนาญแล้ว ก่อนอื่นก็อย่าลืมดู ทุกครั้งที่ประทับจะลงคาถาของครูบาอาจารย์ บุคคลใดที่ดูแลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นคนมีความกตัญญู หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาอยู่เรื่อยๆ ขอให้ลาภผลจากเล่มนี้สะกิดให้ท่านมีโชคมีลาภมีผลนะครับ ก็จะลงไว้ในนี้ ลงคาถาหลวงตาวันกับหลวงปู่ทาสไว้ ทุกครั้งที่ประทับตา บางทีก็อาจจะไม่ชัด บางทีก็อาจจะซ้ำ เพราะว่าผมประทับด้วยมือตัวเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนแผ่นดวง แผ่นดวงชะตาของตัวเอง อันนี้ผมก็บันทึกของผมเรียบร้อยแล้วนะ บันทึกไว้เรียบร้อย จากนั้นก็เขียนเรื่ององศาดาวเรียบร้อย แล้วก็เปิดไปดูในแต่ละวัน อ้อ เลขสารบัญก็จะมีหน้า สี่หนึ่งสี่ เอ่อ สี่สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง เนี่ย อาจจะผิดอยู่นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะ สี่หกสี่ สี่หกหก ดูไว้ด้วย แล้วก็ในแต่ละเดือน ในแต่ละเดือนเราก็จะมีเนื้อหาสาระเหมือนเดิมนะครับ จะมีการแปลเป็นตัวอย่าง อาจจะเป็นบรรทัดเล็กๆ ท่านก็เลือกเอาวันใดวันหนึ่ง เขียนตามลายมือตัวเอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก็จดโน้ตบันทึกไว้ ของผมก็บันทึกไว้แล้วว่าเรื่องราววันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเรื่องที่เกิดไปแล้วก็บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ในวันถัดๆไปเนี่ยนะก็จะมีตารางว่างให้บันทึกแล้วก็ลงดวงยามไว้ทุกๆวันเลย ถ้าท่านอยากจะรู้ดวงยามก็ไปเปิดตำราในเล่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยถือว่าผู้ที่ถืออยู่ค่อนข้างจะ professional แล้ว แต่ถ้าท่านที่มีใหม่มาใหม่ได้ครอบครองครั้งแรก ก็จะมีคลิปสอนให้ดูนะครับ อย่างเช่นที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ วันที่ สอง มกราคมวันศุกร์ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือนยี่ปีมะเสง อันนี้ถือตามปีนักษัตริย์ไทย จะเปลี่ยนเป็นปีมะเมียมะแมเนี่ย มะโรมะเสงมะเมีย เอามะเมียเนาะ ปีม้า วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้าของทุกปีนะครับ ส่วนปฏิทินหลวงเนี่ยท่านเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนอ้าย อันนั้นปฏิทินหลวง ก็จะใช้ในราชการโดยเฉพาะท่านที่ไปแจ้งเกิดลูกนะครับ แต่ปฏิทินโหราศาสตร์ และก็ปฏิทินทางสุริยคติของไทยที่เรายึดถือไว้เนี่ยปีนักษัตริย์ก็จะยังเป็นปีมะเสงอยู่นะครับ ยังเป็นปีงูเล็ก ของจีนจะเปลี่ยนตอนตรุษจีนนะครับ วันตรุษจีนก็จะเริ่มเข้าสู่ปีม้า ส่วนของไทยปีนักษัตริย์ไทยก็วันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้านะครับนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ยังเขียนว่าปีมะเสงอยู่ แล้วในดวงยามก็จะใช้เลขหกเป็นตัวแทนอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่พอเปิดกลางปีเป็นต้นไปก็จะเห็นเป็นเลขเจ็ด นั่นก็คือเข้าสู่ปีม้าคึกคักแล้ว แล้วก็แผ่นนี้ก็อธิบายการอ่านเกี่ยวกับตัวเลขลอตเตอรี่อะไรต่างๆพวกนี้ให้ท่านที่เป็นเจ้าของครอบครอง ตอนนี้ยังมีอยู่สองร้อยเล่มนะครับ เผื่อไว้สามร้อยนะหายไปแล้วร้อยหนึ่งเหลืออยู่สองร้อยเล่ม ท่านก็ยังสามารถสั่งซื้อเป็นเจ้าของกันได้ แล้วก็เดี๋ยวได้คืน เพียงแต่ว่าจะมีที่ไหนรับการลงทุนของคุณบ้าง ถ้าตามเล่มนี้นะ ถ้าตามเล่มนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีพิเศษตรงที่ว่า ถ้าหากว่าครม.อนุมัติผ่าน เขาเรียกว่าหวยเกษียณของกอช ก็จะลงเวลาไว้ตามที่ข้อมูลมีบอก ก็คือช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทุกๆวันศุกร์ก็จะลงดวงยามบอกความหมายไว้นะครับ ส่วนตัวเลขก็เดี๋ยวมาไลฟ์วิเคราะห์กัน เพราะช่วงนี้ก็อยากให้แต่ละคนมีเงินมีทรัพย์ ถ้ามีแล้วนึกถึงกันก็เข้าทำบุญกับวัดโดยโอนเข้าบัญชีวัดป่าบ้านท่าสมบูรณ์สมทบทุนในการสร้างโบสถ์นะครับ เดือนมกราคมนี้ก็จะช่วงกลางเดือนนะ เป็นวันครบร้อยวันแห่งการมรณภาพของพระอาจารย์แสงทองอดีตเจ้าวาด เดี๋ยวผมก็คงได้ไปร่วมบุญ แล้วก็เดี๋ยวไปยืนถ่ายวิดีโอถ่ายรูป ที่จริงช่างก็ถ่ายมาให้ดูทุกวันนะครับ แต่ก็อยากจะไปถ่ายในมุมที่ ในมุมที่ตัวเองต้องการ เอาเป็นว่าท่านที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลมานี่ก็เข้าสู่ล้านที่หก ในการสร้างโบสถ์นะครับ ประเมินไว้ทั้งหมด ยี่สิบ ล้าน ตอนแรกประเมินไว้ สิบสอง สิบสาม ล้าน ชั้นเดียว พระอาจารย์ท่านอยากได้สองชั้น ใหญ่มาก ทำออกมาจริงใหญ่มาก ก็สองชั้นก็สองชั้นนะครับ ก็เก็บทรัพย์รวบรวมกันต่อไป ผมออกบ้าง คุณออกบ้าง มีลาภมีผลมีโชคมีชัยก็มาเกื้อหนุนแบ่งปันกัน เมื่อคืนก็มีการเคาน์ดาวน์ เออ ของผมก็จะมีนางฟ้าสี่นางมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติธรรม ฝึกปฏิบัติให้เป็นแนวทางสำหรับการไปปฏิบัติด้วยตัวเอง ถ้าท่านใดดูไลฟ์ถ่ายทอดสด ก็คงจะพอได้แนวทางบ้างนะครับ แล้วทีนี้แผ่นที่ปรากฏในนี้เนี่ยก็จะส่งให้แก่ผู้ที่มีปฏิทิน จี พี เอส สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าตำแหน่งการวางดวงยามต่างๆพวกนี้นะครับ มีความหมายว่าอย่างไรก็จะทำอธิบายไว้คร่าวๆให้ท่านได้เป็นแนวทางนะในการฝึกด้วยตัวเองแล้วก็ดูด้วยตัวเองด้วยว่าที่แบ่งช่วงพารากราฟแต่ละช่วงไว้เนี่ย แต่ละช่วงนะมีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็มีแปลให้ด้วยนะ แปลดวงยามให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นท่านก็ไปนั่งแปล แล้วก็นึกถึงเรื่องราวของตัวเองนะ ยามจะบอกเลข และยามจะบอกเรื่อง เรื่องที่เกิดขึ้นก็จะบอกเลข วิธีการอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือในวันที่สอง แต่สำหรับท่านที่ติดตามทั่วไป ก็จะมีแผ่น เอ่อ ดวงของวันที่สองมกราคมขึ้น ในเรื่องของดาวแห่งโชคลาภวาสนา รายได้ลาภผล เรื่องของการเงินใดๆต่างๆ ก็กล่าวไว้แล้วในรายการชี้โชค สิบสอง ราศีนะครับ แต่ทีนี้ก็มาดูเพิ่มเติมเรื่องของการแปลดวงยาม ว่าเราจะแปลให้มีความหมายอย่างไร เอาง่ายๆนะ เรื่องราวของดวงดาวเนี่ย เขาจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หากท่านใดมีบุญญาวาสนาพอ เรื่องราวนั้นก็จะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เช่น บางท่านออกรถใหม่ป้ายแดง บางท่านก็ขึ้นบ้านใหม่ หรือบางท่านก็ดวงยามบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็แปลงเป็นตัวเลขนะครับ แต่ก็เตือนกันไว้ก่อนสำหรับบรรดานักเสี่ยงโชค และท่านที่ไม่เสี่ยงโชคก็ตาม แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงการเดินทางนะครับ ได้พยากรณ์ไปทั้งหมด สิบสอง ราศี สิบสอง ลัคนานี่ก็ทั้งพยากรณ์เฉพาะเดือนมกราคม แล้วก็พยากรณ์ภาพรวมทั้งปีนะครับ แต่ช่วงที่เราประสงค์ในวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เป็นช่วงที่อาทิตย์อ่อนแอ เขาเรียกว่าอาทิตย์นวางดับนะครับ ก็เนื่องจากว่าตำแหน่งนี้นะ เรียกว่าดาวนวาง เออ หน้าจอท่านดูในมือถืออาจจะเล็กนะ ก็แนะนำขยายจอใส่สมาร์ททีวี หรือจะใส่โปรเจคเตอร์ ขึ้นเป็น home theater เลยก็ได้อะ จะได้เห็นชัดๆ ดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งราศีกันในนวางนะครับ นวางเนี่ยจะขยายความหมายมาจากอาทิตย์เทวีโชค อยู่ที่ราศีธนู ถือว่าอาทิตย์แรงพอสมควร อาทิตย์อยู่ในราศีธาตุไฟแล้วก็เป็นเทวีโชค อยู่ร่วมกับดาวพุธ อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ แล้วก็อังคาร แล้วก็องศาอาทิตย์เนี่ยใกล้กันมากกับศุกร์และอังคาร หนึ่ง สาม หก จึงเกาะกันในนวางนะครับ อาทิตย์ได้ สิบเจ็ด องศา อังคารได้ สิบเก้า องศา ศุกร์ได้ สิบแปด องศา อ้อ สิบหก องศา ถือว่าใกล้กันมากจริงๆ นะ ถือว่าดาวกลุ่มนี้ ถ้าลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าศุกร์นะ ถ้าสนิทองศากับอาทิตย์ดับ แต่ว่าศุกร์เนี่ยเลยองศาอาทิตย์ไปแล้ว คืนนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ คุณจะเห็นพระจันทร์เพ็ญเต็มดวง แล้วก็อาจจะเห็นพระจันทร์ยิ้มด้วยนะครับ นี่แหละดาวพระศุกร์กับดาวพุธเกาะกับดาวอาทิตย์ แต่องศาไม่สนิท ถ้าองศาสนิทคุณจะมองไม่เห็น ศุกร์พุธจะเป็นแค่เม็ดสิว แต่ถ้าเพ็ญแบบนี้จันทร์อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็ถือว่าพระจันทร์เพ็ญ แต่ทีเนี้ย หนึ่ง สาม หก เนี่ย อยู่ร่วมกันก็นับว่าเด่น นับว่าเด่น ศุกร์มหาจักร ศุกร์มหาจักร แต่นวางอ่อนกำลังเป็นนิด จะบอกถึงความรักความหลงความใคร่ความยินดี จะเรียกว่านันทิราคะนะครับ ความกำหนัดยินดีเพลิดเพลินเนี่ย เมาไม้ลืมตัว จะก่อความเสียหาย หนึ่ง สาม หก เล็งแปด อันนี้ก็ หลายท่านก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่าย กับการเดินทางภาคบังคับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อาทิตย์ไม่ใคร่จะดีนักนะครับ แล้วอาทิตย์ร่วมกับอังคาร อังคารเป็นมหาจักรนวางนะ เล็งราหูแบบนี้จะเป็นลักษณะ อังคารให้โทษ เจ้าชู้ เจ้าเสน่หา หลงไหลอะไรมากจนเกินไป ไม่รู้จักยับยั้ง จะทำให้ตัวเองเสียหาย เสียทรัพย์ แล้วก็อาจจะมีคดีความมาเกี่ยวข้อง ดังนั้น หนึ่ง สอง สาม ยังมิใคร่จะดีนักนะครับ แต่ตั้งแต่วันที่ห้าไปถึงวันที่สิบเจ็ด นี่ถือว่าใช้ได้สุดยอด เพราะฉะนั้นท่านที่จะลงทุนอะไรก็ตามแต่ วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเบาๆกันนิด โดยเฉพาะวันที่สองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นวันที่อาทิตย์อังคารพระศุกร์นะ เจอกัน นะครับ กับราหู ก็จะกลายเป็นเสียมากกว่าได้ แต่ถ้าท่านอยากจะได้มากกว่าเสีย ให้ไปเสียก่อนที่จะได้ ก็หมายความว่า ในแต่ลัคนาราศีเนี่ยก็ต้องไปเสียก่อน อย่างตัวอย่างผมลัคนากรกฎ ผมว่าปีใหม่จะไม่เดินทาง แต่เห็นว่ามีเรื่องเหน็ดเหนื่อยเสียทรัพย์เดินทางไกล มีเรื่องเกี่ยวข้องเนี่ย อาทิตย์คือเงิน อังคารคือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมการกระทำตน ศุกร์คือลาภผลและครอบครัว ลดลาพาหนะ แล้วเล็งกับราหู ราหูคือดาวมรณะ อยู่ที่เรือนภพสุภะ ก็มองว่า ท่านใดหนอ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์เจ้า พ่อเจ้านายท่านใดหนอ จะมีปัญหา ให้เราเสียทรัพย์ อ้าว ก็ปรากฏว่า คุณย่าเสียชีวิต เดินทางภาคบังคับ มีเงินส่วนหนึ่งโอนไปแล้ว เนี่ยก็ถือว่าเสียทรัพย์ไปแล้วนะ เสียทรัพย์ไปแล้ว แล้วพอดีว่า ลัคนาผมกรกฎเนี่ย ถ้าไปดูจันทร์ จันทร์โคจร เป็นอุจจาภิมุข แต่อยู่ภพวินาศ วินาศแปลว่าการจ่ายการเสียนะครับ ความสิ้นเปลืองความเสียหาย คนเบื้องหลังก็ได้ ณวางวันที่สอง วันศุกร์ช่วงบ่าย เป็นจุลจักรอยู่ที่ ราศี ตุล ภพพันธุ พันธุจะแปลว่าแม่ แปลว่าญาติ จันทร์มาอยู่ก็สตรี แล้วก็เจ้าเรือนก็มาอยู่ที่ภพสหัชชะร่วมอังคารร่วมอาทิตย์ เพราะฉะนั้นผมก็จะแปลในความหมายที่ว่า เป็นสถานที่ที่ผม ไปร่วมกิจกรรม กับบรรดาเพื่อนพี่น้อง แล้วก็มีการแสดงความรักการนับถือและเราก็ต้องสละทรัพย์เพื่อให้กิจนั้นดำเนินการไปต่อหรือสมทบ ก็นี่แหละ ผมจะไปฟังพระสวดอภิธรรม แล้วก็พิธีฌาปนกิจของคุณย่าจะฌาปนกิจวันที่สี่นะครับ คุณย่าเกิดวันที่เก้ามกราคม พศสองสี่หกหก พศสองสี่หกหก จันมาส่องตรงนี้พอดีบอกว่าพันธุคือญาติ พันธุคือญาติ แล้วนอกจากนี้ก็ไปลบด้วยอายุท่าน คนตายใช้อายุเต็มนะครับ คือหนึ่งร้อยสองปี หนึ่งร้อยสองปี แล้วก็ความฝันจินตนาการจะนำมาซึ่งเรื่องราวที่เราประสงค์ จันทร์เล็งเกตณวาง เกตณวาง สองเก้าสองเก้าเก้า เล็งกันอยู่นะครับ การสัมผัส การสัมผัสทางจิตกับญาติผู้ล่วงลับ ก็อาจจะนำลาภผลมาให้ แล้วบ้านที่